ครูตอนนี้ผมกับแฟนอยู่คนละประเทศมือที่สามเริ่มโผล่ควรทำยังไงครับโอเคขอบคุณเมนนี่มากๆรักทางไกลครูตี๋บอกเลยนะต้องเผื่อใจ ห้าสิบ ห้าสิบ โอกาสที่จะเอาไม่อยู่สูงมาก ต้องบอกอย่างนี้สิ่งที่เราต้องทำนะพัฒนาตัวเองต่อไป ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นรักษาทรงและรักษาเส้นทางตัวเองไว้ว่าเรากำลังทำอาชีพอะไรอยู่ทำต่อไปเราจะเลื่อนขั้นเมื่อไหร่เงินเดือนขึ้นเมื่อไหร่ทำต่อไปไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นจงทำแบบนั้นต่อไป ผู้หญิงจะอยู่หรือไม่อยู่ให้เขาเลือกด้วยตัวเขาเองอย่าไปยืนยันเขาว่าไม่ควรเลือกคนนี้เป็นผู้ชายที่อ่อนแอเป็นผู้ชายที่ไม่มั่นใจในตัวเอง และเป็นการยืนยันว่าคนที่เจอที่เจอเธอที่นู่นน่ะอ่ามือที่สามไม่ว่าจะที่นี่หรือที่นู่นก็แล้วแต่เป็นตัวเลือกที่ดีกว่ามั่นใจกว่าผู้หญิงตัดสิน ผู้ชายที่ความมั่นใจเป็นหลักฉะนั้นไม่ว่าทำอะไรอยู่ทำต่อไป ครูตี๋เข้าใจนะความรู้สึกเราที่แบบ เชี่ย กูอยู่นี่กูอยู่นู่นอ่าสมมุติถ้าเริ่มต้นแล้วอยู่ใกล้กันแล้วจำเป็นต้องย้ายไป ฉันก็ยังทำอยู่อย่างนี้แต่ครูตี๋พูดตรงๆเลยนะไอ้ความรู้สึกอย่างเงี้ย ผู้หญิงเขาไม่สนใจเราหรอกว่าเรามีความสุขไหมผู้หญิงเขาไม่สนใจเราหรอกว่าความรู้สึกของเราเป็นยังไงเขาสนแค่ว่าผู้ชายคนนี้มีประโยชน์กับเราหรือเปล่า เท่านั้นเอง ฉะนั้นก็ รักษาเส้นทางต่อไปถ้าเราไม่รักษาเส้นทางต่อไปครูตี๋จะบอกผลเสียของการที่เราไม่รักษาทรงนะ คือผู้หญิงคนนี้สมมุตินะสมมุติว่าเรายังไงเราก็ต้องเสียผู้หญิงคนนี้ไปแล้วแน่ๆ แต่เมื่อการงานเราพังชีวิตเราพังสุขสุขภาพเราพังไปกินเหล้าไปนู่นนี่นั่นไปทำตัวเองประชดชีวิต ศักยภาพเราต่ำแล้วไหม เลเวลเราต่ำลงไหมดูน่าสมเพชขึ้นไหมแล้วผู้หญิงที่จะเข้ามาในอนาคตหายไปด้วยปะนั่นเราเสียผู้หญิงคนนี้ไม่พอเสียผู้หญิงในอนาคตอีกแต่ถ้าเรารักษาทรงไว้ใช่คนนี้เราเสียไปเสียก็เสียช่างหัวแม่งไปถือว่าเป็นการทดลองในชีวิตว่าโอเครักทางไกลเป็นอย่างนี้ งั้นเป็นบทเรียนว่าครั้งถัดไปกูเลือกรักที่ไม่ใช่ทางไกลและถ้าจะเป็นรักทางไกลว่ามึงจะต้องย้ายไปกูบอกเลยโอเค ตัวเองเธอหนูเดี๋ยวเราเลิกกันก่อนนะสถานะเราล้างกันไปก่อนเราจะไม่ให้ความหวังกันเราอยู่ไกลเรากลับมาเป็นเพื่อนกัน และถ้าเรากลับมาอยู่ใกล้กันแล้วยังไม่มีใคร ก็ค่อยกลับมาคบและเข้าสถานะกันอีกครั้งเพื่อป้องกันการนอกใจสำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับลุยกันต่อไป